VIP 8 กับตัว V เพื่อนๆ คนไหนคิดว่าเอาง่ายกว่ากันครับ ก็เลยถึงมาถามประเด็นทุกคนลองดูว่า 2 อย่างนี้อันไหนชิงง่ายกว่ากันครับผมหรือว่ามีใครอยากได้อันไหนกันบ้าง แน่นอนครับสำหรับตัวผมขอเป็นตัว V แล้วกันนะครับ เนื่องจากมันหายากยากนะครับผมเพราะตัว VP8 นั้นเราแค่เติมเพชรอย่างเดียวนะครับผมเราสะสมเติมมากี่เดือนกี่ปีก็ได้ครับผมถ้าเราถึงเมื่อไหร่เราก็ได้เวล 8 ไปนะครับส่วนตัว V นั้นถามว่าทำไมมันเอายากก็หนึ่งคือต้องเป็น creator ก่อน 2 คือเราต้องมียอดวิวเป็นล้าน ต้องทำคลิปแทบจะทุกวัน แทบจะต้องร้องไห้กับการท้อแท้ ทุกคนลองคิดดูดีกว่าจะได้มันมาเนี่ยโคตรจะยากเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไม่สู้ชีวิตผมว่าเอาตรงๆเลยมันยากมากครับผมการที่จะได้ตัว V มาครอบครองเนี่ยได้ก็คือได้แค่เดือนเดียวนะครับผมถ้าทำยอดตกนี่ก็ไม่ได้อีกแล้วก็แค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วความคิดส่วนตัวผมก็คือตัว V เอายากนะครับผมสำหรับตัว VP8 นั้นคือแค่เราเติมไปเรื่อยๆ มันก็จะถึงเองครับผมนะครับอันนี้คือแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรบ้าง ขอคนคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมว่าใจเลยนะครับผมนะครับคืออยากรู้จริงๆอะทุกคนคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับผมกับการที่จะได้ตัว V มาครอบครองกับตัว VP8 นะครับผมมันมีความรู้สึกเหมือนกันไหมนะครับผมนะโอเคครับผม